เร็วๆนี้ในชยธันพรมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเปิดงาน20ปีกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกพทพลังขับเคลื่อนถนนปลอดภัยทั่วไทยอย่างยั่งยืนร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายคมนาคมเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนงานจัดขึ้นณศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาว ทเนี่ยที่วันนี้ผมพยายามจะถ่ายทอดผ่านผ่านเวทีสัมมนาเนี่ยเพราะว่ามีผู้เข้าร่วมไม่ใช่เฉพาะกระทรวงคมนาคมการจะแก้ปัญหาในส่วนของความปลอดภัยทางถนนให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราว่าเนี่ยต้องเกี่ยวพันกับหลายองค์กรทั้งาภาครัฐภาคเอกชนที่จะช่วยกันจากสามสิบแปดมาถึงยี่สิบห้ายี่สิบห้าจะลงมาได้อีกเนี่ยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือกันมาเต็มที่ประชาชนทุกคนที่ใช้รถใช้ถนน ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยกันครับจริงๆแล้วทางกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับก็มีพันธกิจหลักๆตามที่กฎหมายกําหนดเลยนะครับอยู่4เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการนําเอาเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยนะครับไปช่วยเหลือรณรงค์สนับสนุนส่งเสริมโครงการที่จะนาไปสู่ของการลดอุบัติเหตุนะครับไม่ได้จากัดอยู่แค่โครงการขระสรงทางบุกแต่ว่าเป็นพันธมิตรข้างเคียงที่ ดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องการลดการสูญเสียชีวิตบนท้องถนนนะครับก็สามารถที่จะ,ะร่วมกันมีความร่วมมือในการลดอุบัติเหตุแล้วก็ขอความสนับสนุนจากกองทุนนี้ได้นะครับอันที่2เรื่องของการที่จะนําเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยประสบอุบัติเหตุจากท้องถนนเกิดความพิการต่างๆนะครับก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือสน,นับสนุนในการจัดหาอุปกรณ์นะครับให้ช่วย คนวิการเหล่านั้นได้สามารถใช้ชีวิตดำรนนชีวิตอยู่เช่นประชาชนทั่วไปได้นะครับธุรกิจที่3ก็เป็นเรื่องของการอบัยส่งเสริมวิจัยนะครับแล้วก็ทําการศึกษาหรือว่าการสร้างนวัตกรรมใหม่ที่นำเอามาส่งเสริมเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับภารกิจสุดท้ายก็คือการนําเอาหมายเลขทะเบียนรถออกประมูลเป็นการทั่วไปเป็นขั้นที่สุดท้ายเป็นเป็นภารกิจด้านการหาไรายได้ของกองทุน okay.